เมื่อเรามาถึงกันแล้วต่อจากนี้ไปนะ ให้เราผ่อนคลายร่างกาย พอสบายสบาย ให้เราขยับร่างกาย ผ่อนคลาย พอสบายสบายกันนะ ให้เรารู้สึกถึงร่างกาย รู้สึกถึงลมหายใจ รู้สึกถึงทุกส่วนของร่างกายที่กำลังหายใจอยู่ สัมผัสร่างกายตัวเรา สัมผัสร่างกาย สัมผัสความรู้สึกตัว เริ่มต้นของการทำสมาธิ และในทุกรอบในการทำสมาธิ สิ่งแรกที่เราจะทำเราต้องทำและเราจะไม่ดูเบา คือการขยับร่างกาย เช็คร่างกายของเราให้ดีนะ ให้เราขยับร่างกายของเราให้เรียบร้อย ให้พอสบายสบาย เช็คร่างกายทุกส่วนว่ามันมีตรงไหนเกร็งตึงเมื่อยไม่ลงตัวอยู่ไหม ให้เราเริ่มต้นด้วยความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาและเช้านี้ไม่รีบ มาทำสมาธิด้วยกันช้าๆนะ การทำสมาธิเนี่ย คือการหยุดใจ หยุดไปเรื่อยๆมันจะไม่ติด หยุดไปเรื่อยๆมันจะไม่ติด หน้าที่ของเราคือหยุดอย่างเดียว หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านบอกว่าหยุดเนี่ยคือตัวสำเร็จ จะหยุดได้เริ่มต้นจากผ่อนคลายร่างกายของเราก่อน พอสบายสบาย ผ่อนคลาย ทำบอดี้สแกน เช็คทีละส่วนช้าๆ เหมือนเราสแกนร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้า ศีรษะของเราเกร็งไหม คิ้วล่ะ หู ดวงตา คอ บ่า ไหล่เกร็งไหมครับ เอว ขา ค่อยๆนะ ถ้าเกร็งก็ค่อยๆขยับ นั่งในท่าที่สบาย ในจุดที่สบาย ค่อยๆผ่อนคลายนะ พอสบายๆ ผ่อนคลายอย่างสบายนะ จนถึงฝ่าเท้า ให้ผ่อนคลาย พอสบายสบาย ต่อจากนี้ไป ให้เรารู้สึกถึงลมหายใจ รู้สึกถึงร่างกาย ที่กำลังหายใจ รู้สึกถึงลมหายใจ ค่อยๆรู้สึกถึงร่างกายที่กำลังหายใจอยู่ แล้วก็ค่อยๆนำใจวางไว้ที่กลางท้อง อย่างสบายๆ ทำหน้าที่อย่างเดียวคือดูใจเฉยๆ ฝึกดูเฉยๆ ดูเฉยๆ เอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายคือบริเวณกลางท้อง แล้วก็ดูเฉยๆนะ ดูใจตามธรรมชาติ อย่างที่มันเป็น กลางท้องตรงจุดวิวๆที่กลางท้องคือจุดที่เราจะรวมใจเอาไว้ ดูใจตามธรรมชาติแบบที่มันเป็น การทำสมาธิแบบของเราเนี่ยคือแบบหลวงพ่อวัดปากน้ำ เป็นการทำสมาธิโดยการอาศัยใจหยุดใจนิ่ง โดยวางใจไว้ตรงฐานที่ตั้งของใจคือบริเวณกลางท้อง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นศูนย์รวมเส้นประสาทอยู่แล้วที่เราเคยรู้กันคือสมองที่อยู่ที่ท้อง ตรงที่รู้สึกเหมือนผีเสื้อกระพือปีกตรงท้องตรงนั้นนั่นแหละ หน้าที่ของเราคือการดูเฉยๆ คือการดูเฉยๆ ให้เราฝึกดูเฉยๆนะ ดูใจเฉยๆ ดูอย่างสบายๆหน้าที่ของเรานะคือการฝึกดู หยุดเนี่ยนะทำไมถึงหยุดเป็นตัวสำเร็จ พระเจ้าเนี่ยจริงๆตอนท่านบรรลุธรรมเนี่ย ท่านแค่หยุดดูเฉยๆ ใจเหมือนจะคล้อยเคลื่อนผ่าน สภาวะธรรมทีละลำดับจนถึงลำดับสุดท้าย แค่หยุดดูไปเรื่อยๆ รู้ตัวไปเรื่อยๆดูจนใจมันคลายออกจากการยึดติด ทุกเรื่อง หยุดใจเนี่ยไม่ใช่แค่ ฉันจะหยุดตรงนี้ แต่หยุดใจคือหยุดโดยสมบูรณ์แล้วแค่รับรู้ จนใจมันรู้ทั่วพร้อมจนเกิดความรู้ตัวอันวิเศษภายใน ที่เรียกว่าวิปัสสนาเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากใจมันหยุดโดยสมบูรณ์เท่านั้น ก่อนหน้านั้นที่เราพยายามรู้ตัวแล้วก็ ถ้าตามหลักธรรมแล้ว หลายที่อาจจะเรียกว่าวิปัสสนา แต่หลายที่ก็จะบอกว่าอันนี้ก็ยังแค่สมถะแหละ เพราะว่าเรายังใช้ความพยายามรู้ตัว มันต้องเกิดสภาวะใจหยุด จนความรู้ตัวทั่วพร้อมด้วยธรรมะภายในมันออกมาเอง มันออกมาระดับลึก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  ฉันก็หยุดตัวเดียวกันนี้แหละ ไม่ว่าจะปฏิบัติแบบไหน แต่เพราะความเข้าใจ ในรายละเอียดอาจจะคลาดเคลื่อนกัน หน้าที่ของเราคือหยุดอย่างเดียวนะ หยุดอย่างเดียว มีอะไรเข้ามาก็แค่หยุด หยุดคือ แค่ดูรับรู้ รู้ตัว ดูใจตามธรรมชาติอย่างที่มันเป็นแบบที่มันเป็น หยุดตัวเดียวเท่านั้นแหละคือตัวสำเร็จ มีสติคือรู้ตัวโดยไม่ต้องออกแรงอย่างสบายไปเรื่อยๆ ความลึกมันใช้เวลา ที่นั่งแล้วเกิดสภาวะดีไวๆ หลายคนก็เพราะมีบุญเก่ามาก่อน แต่หัวใจหลักสุดท้ายจะเกิดสภาวะดีแค่ไหนจะไปต่อก็หยุดตัวเดียวกันเนี่ยแหละ มีแค่หยุดคำเดียว ไม่มีคำอื่นเลย เพราะใจไม่หยุดพยายามบริกรรมมันก็ออกแรง มันออกแรงมันก็ได้แค่ความสงบ มันก็ไปต่อไม่ได้ สุดท้ายเราวางใจไว้ เราก็มีหน้าที่แค่หยุดตัวเดียวเหมือนเดิม ฉะนั้นให้เราหยุดต่อไปเรื่อยๆ ดูใจไปเรื่อยๆนะ และในช่วงท้ายนี้นะ ให้เราแผ่เมตตาเบาๆ ทำความรู้สึกว่าเราโชคดีโชคดี ที่รอดมาอีกหนึ่งวัน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ ขอสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ วันนี้ฉันจะไม่เบียดเบียนว่าร้ายหงุดหงิดกับใครเลยนะ สัพเพพุทธาพลปตา ปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานังจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถี ภะวันตุเต